ในที่สุดสิ่งที่ทุกท่านรอคอยก็ได้มาถึง กับการอัปเดตสุดยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างของเกม Totally Accurate Battle Simulator ได้กลับมาแล้วใช่ฮะในคราวนี้ฮะเขาได้อัปเดตใหม่อย่างอลังการงานสร้างนะฮะไม่ว่าจะเป็นระบบ multiplayer นะฮะรวมถึงได้ทำการอัปเดตเผ่าใหม่เข้ามาถึงสองเผ่าด้วยกันแล้วก็ตัวละครลับอีกหนึ่งตัวเขาบอกว่าหนึ่งตัวนะผมไม่รู้ว่าจะมีซ่อนอยู่อีกหรือเปล่านะฮะรวมถึงแคมเปญใหม่ๆต่างๆนานาแล้วก็ map ใหม่ๆอีกมากมายนะฮะและในวันนี้ฮะถ้าคุณผู้ชมพร้อมที่จะไปสรรหาเออไปหาสิ่งที่เขาซ่อนไว้อยู่แล้วแล้วก็พร้อมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยเอาล่ะไปลุยกันเลยจะว่าไปเนี่ยหลายคนน่าจะเห็นแล้วนะสำหรับการอัปเดตในครั้งนี้เนี่ยเห็นไหมมันจะมีแบบว่าเอฟเฟกต์อลังการต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นเนี่ยเห็นไหมฉากหลังที่เริ่มต้นเข้ามาเนี่ยปกติมันจะเป็นพื้นแบบราบเรียบนะคราวนี้ฮะดูอยู่บนเรืออย่างอลังการงานสร้างนะถ้าสมมติเราออกเข้าใหม่เรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเปลี่ยน map ไปเรื่อยๆเป็นการสุ่มนั่นเองนะเราก็จะเห็นแบบว่าฉากการต่อสู้สุดอลังการนั่นเองแล้วเท่านั้นยังไม่พอนะฮะเห็นเขาบอกว่ามีการอัปเดตเอฟเฟกต์อะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาอีกมากมายนะแต่ช่างมันฮะคุณผู้ชมฮะในการอัปเดตในครั้งนี้เนี่ยเขาได้มีการ spoil นะว่าเรานั้นเนี่ยจะต้องเปิดประตูถึงสองบานด้วยกันเรียกได้ว่าประตูนั้นคือประตูที่นำไปสู่ เผ่าใหม่ถึงสองเผ่าในวันนี้ฮะผมจะพาคุณผู้ชมนั้นไปหาเผ่าใหม่ถ้าพร้อมแล้วเราจะเริ่มกันที่ประตูบานแรกไปกันเลย เอาละก่อนที่เรานั้นจะเปิดประตูได้สิ่งแรกก็คือเรานั้นจะต้องหาประตูให้เจอก่อนซึ่งบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องยากเพราะว่าอะไรเพราะว่าในคลิปการอัพ patch เนี่ยเขาได้ spoil เรามาเป็นที่เรียบร้อยช่างเป็นอะไรที่ง่ายดายยิ่งนักนะฮะเอาละก่อนอื่นเลยฮะคุณผู้ชมฮะเรามาดูประตูบานแรกกันรู้สึกว่าเขานั้นเนี่ยจะซ่อนอยู่ในถ้ำแห่งนี้ที่เรานั้นได้เคยมุดเข้ามาและมันไม่เจออะไรนั่นเองนะฮะ เอาละพวกเจ้าเห็นสัญลักษณ์นั่นไหมข้าคิดว่าเจ้าสิ่งนี้คือเบาะแสที่จะพาเราไปสู่ประตูหรือว่านี่คือประตูวะเนี่ยเฮ้ย จงเปิดเซซามี เฮ้ย เกือบหมดพลังเอ้าเจ้า เฮ้ย อะไรกันนี่ ขอเข้าไปหน่อยนะ ชึบเฮ้ยเจ้าเฮ้ย อืม สังเกตว่ามีเทวรูปนะฮะยืนล้อมรอบเลยไม่ว่าจะเป็นถืออะไรวะเฮ้ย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  อะไรกันนี่ นี่มัน ประตูมิติอย่างงั้นเหรอ เราจะต้องเข้าผ่านประตูมิตินี้ไปอย่างงั้นสินะ แต่อยากดูรอบๆก่อนน่ะนี่อะไรเนี่ยฮะ เหมือนว่าจะถือเออเป็นแก้วอืมเป็นถ้วยแก้วนะฮะอันนี้เป็น จิตรกรอย่างนั้นเหรอส่วนเจ้านี่อะไรอ่ะอ้าปากหวอเลยหมาป่า แล้วอันนี้ เหมือนคาถาพีซนะคุณผู้ชมฮะอันนี้อาจจะเป็น develop develop ของเกมหรือเปล่าฮะ ดูชุดมันดูล้ำสมัยนะ แล้วนี่ถือหนังสืออันนี้นั่งถืออะไรเนี่ยมีเป็ดด้วยนะฮะแล้วก็ นมกล่อง มือถือ หรือว่าบุหรี่ไฟฟ้าอาจจะใช่ก็ได้เอาเป็นว่าเจ้านี่ถือคนอาจจะเป็นผู้สร้างใช่เขาต้องเป็นผู้สร้างอย่างแน่นอนอันนี้เป็นนาฬิกากับหมวกแล้วก็นี่ถืออะไรวะเนี่ยอะไรมันทะลุไปข้างหลังวะ กีตาร์ใช่ไหมกีตาร์แน่ๆแล้วก็นี่อะไรเนี่ยถืออะไรไม่รู้อันนี้เขาทะเลาะกันหรือเปล่านะอืม ส่วนนี้มีค้อนทอแล้วเจ้านี่ยืนครุ่นคิดอย่างนั้นเหรออืมเอาล่ะคุณผู้ชมฮะผมคิดว่าเราเสียเวลามันนานมากพอแล้วมันถึงเวลาที่เรานั้นจะต้องเข้าสู่ประตูมิติกันไปกันเลย วูจุบ เฮ้ย นี่อะไรกันเนี่ย ให้เราจัดการบูทีมอย่างนั้นเหรอ ไหนขอดูหน่อยสิ เฮ้ยจุ๊บ พวกแกคือใครกันน่ะ เหมือนมีออร่าอยู่รอบตัวเขานะฮะมาพร้อมกับนี่อะไรเนี่ย อาวุธที่มี มีแสงด้วยฮะ เท่ดีฮะ อันนี้เหมือน fairy นะฮะคุณผู้ชมฮะสังเกตไหมเหมือนเหมือนเหมือนมีปีกกำไลปีกแล้วก็มีออร่าของพลัง ใช่ส่วนเจ้านี่ อืมอาจจะเป็นกรง เอ่อสนับมือหรือเปล่าเพราะว่ามันดูแบบไม่คมเห็นไหม อาจจะเป็นสนับมือแสงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะเหมือนว่าสองฝั่งนี้จะเหมือนกันเอาละเขาบอกว่า นั่นแน่มีซ่อนอยู่ด้านหลังซะด้วยนะฮะเอาละเป้าหมายภารกิจของเรานะเขาบอกให้เราจัดการพวกเขานะซึ่งอืม เราสามารถใช้ได้ทุกเผ่าเลยเหรอ รวมถึง Secret Unit ด้วยอย่างนั้นเหรอแต่เขามีงบให้เราจำกัดนะถึง สองพันเจ็ดร้อย เหรียญนะฮะ เออ สองพันเจ็ดร้อย เหรียญอย่างนั้นเหรอ ถ้าสมมุติว่าเรานั้นเนี่ยลองใส่เทพทอของเราลงสนามดูเนี่ยจะสามารถจัดการกับพวกเขาได้หรือเปล่าฮะไหนดูซิ จากการสำรวจรอบๆแล้วเนี่ย ถ้าให้ผมเดานะเผ่านี้น่าจะเป็นเผ่า สวรรค์นะฮะใช่ฮะ ขอเรียกเผ่านี้ว่าเผ่าสวรรค์เพราะว่าดูจากเอ่อบรรยากาศรอบข้างนะเห็นไหม เห็นไหม แผ่นดินของเขาเนี่ยลอยอยู่บนเมฆนะฮะ อยู่เหนือฟากฟ้าเป็นเมืองอุ้ย อุ้ยทำละเอียดมากคุณผู้ชม โอ้โหสวยงาม อลังการเฟ่อเฟ่อ นู่นมีเกาะต้นไม้ด้วยอ่ะ อุ้ยสวยจริง นี่อะไรเนี่ยฮะโอ้โหคุณผู้ชมฮะ ที่นี่คือเกาะสวรรค์ข้าขอตั้งชื่อที่นี่ว่าเกาะสวรรค์อืมมีน้ำตกเนี่ยดูดิ ไหลลงมาจากด้านบนอ่ะแล้วลงไปด้านล่างเกาะอ่ะแบบ รายละเอียดเขาดีเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูเทพทอของเราดีกว่านะว่าจะสามารถจัดการได้หรือเปล่านะฮะพร้อมนะนี่อะไรเนี่ยรูปปั้นเหรออืมเนี่ยเห็นไหมมันมีวงแหวนอยู่ด้านหลังเนี่ยต้องเป็นเอ่อเผ่าสวรรค์อย่างแน่นอนนะฮะเอาล่ะมาเทพทอลุย การต่อสู้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วอย่าโอ้จุอุ้ย เหมือนเขาจะยิงอะไรใส่เราไม่รู้นะฮะแต่เทพทอสามารถปัดได้แล้วฟ้าผ่าลงไปตู้มหนึ่งกระเด็นหายไปหมดเลยแล้ว เข้าไปซัดหน่อยหันกลับมาอืมเขาเข้ามาซัดเราจริงๆด้วยฮะคุณผู้ชมฮะน่าเป็นสนับมือแสงแห่งสวรรค์นั่นเองนะฮะและเทพทอของเราร่วงไปแล้วฮะ หรือว่านี่คือ mission ของเอ่อของเผ่านี้ฮะ น่าจะใช่อย่างแน่นอนนะผมว่านะนี่คือเราปลดล็อกหรือยังอ่ะหรือว่าเราจะต้องจัดการกำราบพวกเขาก่อนเดี๋ยวเรามาลองจัดการสักหนึ่งด่านก็แล้วกันนะฮะอืมเราจะจัดการเขายังไงดีเมื่อกี้เนี่ยพวกนี้นะฮะเป็นสายการโจมตีระยะใกล้เนี่ยแล้วก็เหมือนว่า fairy เนี่ยน่าเป็นการโจมตีระยะไกลนะเดี๋ยวผมขออุ๊ย เฮ้ยเพิ่งสังเกต ถ้าเราเอา unit วางเนี่ยเห็นไหม มีแสงเว้ยเท่ ที่ผมเอาหน่วยโล่มาเนี่ยนะฮะผมจะมาดูว่า พวกเขานั้นเนี่ยใช้การโจมตีแบบไหนเราจะได้วางแผนได้ไป มาแล้วฮะ เฮ้ย เขาโยนอะไรใส่ เราไม่รู้ฮะมองไม่เห็นเลยฮะ โหแล้ววิ่งเข้าไปซัดกันนัวเลยฮะแบบนี้ฮะ เหมือนใช้พลังจิตหรือเปล่าฮะน่าจะใช่นะเนี่ย เอาละโอ้โหซัดกันนัวแบบนี้ยังไงก็ไม่ชนะอย่างแน่นอนนะฮะเราเน้นจำนวนแบบนี้คือผมเนี่ยจะมาดูพลังของเขาเอาเป็นว่าเราเห็นแล้วว่าเขาเนี่ยมีการโจมตีระยะไกลฉะนั้นฮะอืม เรานั้นเนี่ยจะเอาชาวบ้านนะฮะไปล่อเป้าก่อนนะฮะเพราะว่าผมสังเกตว่าการโจมตีระยะไกลของเขานั้นเนี่ยมันมีระยะเวลาในการ cooldown นะฮะหรือว่าระยะในเอ่อระยะในการใช้นั่นเองนะฉะนั้นฮะต่อไปฮะเมื่อเรามีตัวล่อแล้วเราก็ต้องมีตัวโจมตีจริงไหมอืมตัวโจมตีงั้นเหรอ อ่าหมัดมวยดีกว่านะฮะพร้อมไป มาดูฮะนี่ฮะล่อกระเด็นมาอย่างนี้แล้วหน่วยเอ่อบ็อกเซอร์ของเรานะฮะมาแล้วซัดวิ่งเข้าไปต่อยมาดิมาดิหึมมา อุ้ย อุ้ย คุณผู้ชมฮะ อู้ เขาแทบไม่ตายสักตัวนะฮะมีร่วงไปแค่สองตัวเท่านั้นเองนะผมคิดว่านะฮะการที่เขาให้ตังมาแค่นี้เนี่ย มันอาจจะเป็นเรื่องยากมากๆสำหรับเราก็ได้แต่สรุปนี่คือเราปลดล็อกหรือยังเนี่ยลองออกไปดูก่อนไหมเผื่อว่าปลดล็อกแล้วเราจะได้ไปเช็คความสามารถของพวกเขาแทนนะฮะเอาล่ะมาดูกันหน่อยซิเหมือนว่าในแผนที่แฟนตาซีกู๊ดของเราเนี่ยจะปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ก่อนหน้านั้นนะคุณผู้ชมฮะเรามาดูที่แคมเปญกันบ้างนะเหมือนว่าแคมเปญเนี่ยก็ปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็แสดงว่าเรานั้นเนี่ยปลดล็อกมาเป็นที่เรียบร้อยเห็นไหมนี่คือด่านแรกที่เราเนี่ยเข้าไปเล่นเมื่อกี้นั่นเองนะฮะและเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาคุณผู้ชมฮะเราไปดูเผ่าต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะเหมือนว่าเรานั้นเนี่ยจะต้องเปิดประตูอีกบานนึงพร้อมนะเราจะไปกันที่ map Spooky เอาละเมื่อกี้เนี่ยเราเปิดประตูแห่งสวรรค์เพื่อไปเจอเผ่าเทพสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยในคราวนี้ มันถึงเวลาแล้วที่เรานั้น จะเปิดประตูลงสู่นรกกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเจอกับเผ่าอะไร เอาล่ะ คิดว่าน่าจะอยู่ในที่เดียวกันนะ ว่างั้นไหม นั่นมัน นั่นมันอะไรกันนะ ออร่าสีดำแห่งความน่ากลัว มีเสียง ที่ไม่พึงประสงค์ ดูไม่น่าไว้วางใจเท่าไหร่ สังเกตรอบข้าง มีรูปปั้นเหมือนเดิม แต่แค่เป็นรูปปั้นที่ผุพัง ไม่มีแสงรอดเข้ามาแม้แต่นิดเดียว ทุกอย่างพังเละเทะ ใช่ แถมมีออร่าแห่งความมืด แผ่ออกมา เอาล่ะ อุ้ย หรือว่าเราจะต้องลงไปในรูนี้ คิดว่าน่าจะใช่อะนะ ไปกันเลยไหมคุณผู้ชมฮะ พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม ฮึบประชุบ เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนกันเนี่ย ฮึ Sudden Blade มาดูซิว่าเราเจอกับอะไร ไหนดูซิ พวกแกเป็นใครกันน่ะ โอ้โห ถือโล่มาพร้อมเลยฮะคุณผู้ชมฮะ เจ้าพวกนี้คือเหล่าเทพมารอย่างแน่นอน มันจะต้องเป็นอริกับเทพสวรรค์ที่เราเจอมาก่อนหน้านี้ ซึ่งเรานั้นเนี่ยจะต้องปราบเขาทั้งคู่นะฮะ เพราะว่าเหมือนว่าจะมีภารกิจด้วยแหละใช่ไหม ไหนดูหน่อยสิ ปึ๊บ อ่า ชัดเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ เอาล่ะ น่าจะเหมือนกับเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆแมปกันสักหน่อยฮะ อุ้ย นี่อะไรกันเนี่ย ปีกค้างคาวหรือเปล่าคุณผู้ชมฮะ มันค่อนข้างมืด โอ้โห แล้วมองไปข้างบนนะ เห็นไหม เหมือนลอยฟ้าขึ้นไปเหมือนกันนะ เป็นเมฆหมอกอย่างนั้นเหรอ เหมือนเป็นกลุ่มควันบางอย่างที่พวยพุ่งขึ้นไป ด้านบนแล้วติดนะฮะ ติดโซน เอ่อ อาจจะเป็นใต้พิภพก็เป็นได้นะ เพราะว่าเราเนี่ยมุดลงมานั่นเองนะฮะ แล้วก็นี่ฮะ ผ้าคลุมกับเทวทูต ที่ถือโซ่ ล่ามบางสิ่งบางอย่างไว้ ซึ่งเจ้านี่ เหมือนว่าจะเป็นหัวของปีศาจ มีปีกด้วย ปีกของเขานั้นเจาะจิวเวลรี่นะฮะ อืม เท่เอาเรื่องนะฮะ แล้วก็เหมือนว่าจะโดนโซ่ล่ามไว้เพื่อไม่ให้ไปไหนนะ อาจจะเป็นการผนึกไว้ เอ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย คุณผู้ชม อย่าบอกนะว่า นี่คือยูนิตลับนะ ใช่ใช่ไหม ผมว่าใช่แน่ๆเลย อุ้ยมันทราย เฮ้ยแล้ว แบบเมื่อกี้มีปะเนี่ย เขาบอกว่ามีหนึ่งตัวอย่างนั้นเหรอ อาจจะเป็นเจ้านี่ก็ได้นะ เราจะดูกันเลยไหม อยากดูกันเลยไหม ถ้าอยากดูกดไลค์ เอ้ย แล้วผมจะรู้ได้ไงว่าว่ากดหรือยังไง เอาเป็นว่าอย่าโกงกันนะ เดี๋ยวเรามาดูกันฮะ ก่อนอื่นนะฮะ ขอดูแบบรอบๆให้จบก่อนนะ นี่อะไรเนี่ยฮะ ลงไปใต้ดิน ข้างล่างอะไรอะ เห็นแสงไหม อุ๊ย ผมกลัวว่าลงไปลึกแล้วจะขึ้นมาไม่ได้อะ ลงไปดูหน่อยแล้วกัน อะไรกันน่ะ เหมือนเป็นตัวหนังสืออะไรบางอย่างนะว่างั้นไหมเอาเป็นว่าขึ้นมาดิโอ้ยมองไปฮะ อืม อลังการงานสร้างไม่ต่างจากเอ่อแมปแรกเลยนะเนี่ยมีโซ่มีอะไรด้วยแฮะ อืม นี่อะไรเนี่ย ออร่าแห่งความมืดนี่ หัวกะโหลกหรือเปล่าใช่ไหม เนี่ยคือกะโหลกของสิ่งมีชีวิตสักสิ่งนะที่ตัวใหญ่มากๆแน่ๆฮะแล้วมีออร่าแห่งความตายเนี่ยพวยพุ่งขึ้นมานะฮะแล้วนี่อะไรเนี่ย แสงอะไรวะเนี่ย อ้าวลงไปไม่ได้เหรอ โอเคคุณผู้ชมฮะ มีเห็ดราด้วยเห็ดเรืองแสงอืม เอาละผมคิดว่านะเราน่าจะดูกันพอหอมปากหอมคอแล้ว เรามาดูนี่กันดีกว่าเอาละ ใครที่ถูกผนึกอยู่ณที่แห่งนี้ จงปรากฏตัวออกมาซะโดยดี อะชุบ Secret Unlock Infernal Whip เป็นโซ่นะฮะนี่คือเราเนี่ยปลดล็อกเป็นที่เรียบร้อยแต่อืมเอ๊ะ ผมว่านะ มันจะต้องมีซ่อนอยู่เชื่อไหมผมว่านะในแมปของเทพสวรรค์เนี่ยมันจะต้องมีซ่อนอยู่อย่างแน่นอนฮะคุณผู้ชมฮะแต่ก่อนอื่นเลยเรามาลองกันสักหน่อยดีกว่านะว่าเจ้าเทพมารพวกนี้เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะเดี๋ยวผมเนี่ยใส่เออเป็นตัวโล่นะเอาไปรับเอ่อรับเท้าสักหน่อยนะไป เอาละฮะเฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ มันโผล่มาจากไหนอ่ะเมื่อกี้มีปะเนี่ยเดี๋ยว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  ไม่มีนี่หว่า หุยมันผุดขึ้นมาจากพื้นดิน โอ้ มีเขาควายอันนี้น่าจะเป็นเหมือนเอ่อ เผ่าเทพมารเป็น เป็นลูกสมุนนะฮะเป็นลูกกระจอกนะฮะดูมันกระจอกค่อนข้างกระจอกเลยนะฮะมีใบมีด และกับเขาควายแล้วนี่ฮะโอ้ยอะไรวะน่ะ พวกแกปล่อยพลังอะไรมาเนี่ยอันนี้ถือโล่ขวานมานะแล้วมีการปล่อยพลังเหมือนเครื่องดูดฝุ่นไม่ใช่เหมือนเครื่องปล่อยไฟ ไฟแห่งความมืด ออกมาพัด โอ้โห เรียกได้ว่าเป็น unit ที่ค่อนข้างน่ากลัวมากๆนะคุณผู้ชมฮะเอาเป็นว่าช่างมันก็แล้วกันนะสำหรับในตอนนี้เดี๋ยวเรานะเนี่ยไปดู unit ลับอีกสัก ตัวหนึ่งดีกว่าผมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะเดี๋ยวเรานะเนี่ยไปลองดูกันดีกว่าฮะถ้าใน map ของเผ่าเทพมันมันมีแล้วก็ที่นี่จะไม่มีได้อย่างไรจริงไหมเอาล่ะคุณผู้ชมฮะเรามามองหากันสักหน่อยดีกว่าผมว่านะ มันจะต้องมีซ่อนอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งแหละ เซนส์ผมมันบอกเว้ย ใช่ใช่ไหม ใช่ใช่ไหม มันจะต้องใช่แหละมันไม่ไม่ควรจะเป็นอย่างอื่นหรอกเอาละ เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเจ้าออกมาซะใครที่ถูกผนึกอยู่ที่นี่ อาจจะเงียบ อ๋ออาจจะไกลเกินไป เอาล่ะจงเปิดเผยตัวตนของแกออกมาซะ เฮ้ย ฮึบ Solar Architect นะฮะโอ้ ตอนนี้เนี่ยคือเราปลดล็อก unit ลับมาสองตัวพร้อมกับเผ่าใหม่สองเผ่าแล้วเหรอเนี่ย เปิดประตูสู่สองเผ่า แล้วก็ unit ใหม่สองตัว แล้วสำหรับความสามารถของแต่ละตัวนะฮะ ขอยกไว้เป็น part หน้ากันละกันนะฮะ เพราะว่าทำใน part นี้เนี่ยเรียกได้ว่าเรานั้นเสียเวลาในการเปิดประตูตามหาเผ่าใหม่ ตามหา Secret Unit เนี่ยมามากมายเกินไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวดูมากเกินไปเนี่ย สายตาจะเสียเอาได้นะฮะ เอาเป็นว่านะฮะ ผมสัญญาเลยว่า รอไม่นานอย่างแน่นอนนะ ไว้เจอใหม่ใน part หน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะ ไปก่อนนะ bye จ้า